ทุกคนวันนี้คอนเดี่ยวคนโก้ ไปให้กำลังใจน้องใดๆแล้ววันนี้คนโก้ไม่ได้มากับปายนะวันนี้คนโก้มากับเต๋า นุกเต๋า ยุคเก้าศูนย์ก็นุกเต๋าอะยุคนี้ก็นุกเต๋า มาแล้ว วันนี้สไตล์ยุคเก้าศูนย์นะทุกคนพี่เต๋าสมชายมา น่าดูน่าดูน่าดูมากน่าสนุกอะเสียดายอยู่ใกล้บ้านบุ๋มแต่อย่างว่าแหละทุกคนมัน เราไม่มีรถเนี่ยแล้วแล้วตรงร้านนั้นก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ดูแล้วมันมันต้องเข้าไปในเหมือนเข้าไปในซอยอะไรแบบเนี้ย น่าไปน่าไปแต่รอดูวันที่สิบเอ็ดหรืออะไรเนี่ย สิบเอ็ดถ้าบุ๋มจำไม่ผิดนะที่สวนสยาม ว่าจะไปอีกรอดูรอดูว่าว่าจะได้ไปไหม อยากไปอยู่ใกล้ๆไงอืมเลยแฟชั่นไปนิดเดียวเองทุกคนถ้าใครไปไปเจอกันนะนานไม่รู้จะไปหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่านัดไว้ก่อนถ้าใครไปไปเจอกันนะพวกเรา มัน number one <laughs> รักเขา อืม นี่แหละวันที่สิบเอ็ดคู่นะจ๊ะคอนคู่ วันนี้คอนเดี่ยว ไม่เดี่ยวหรอกนุกมากับพี่เต๋า ไปให้กำลังใจน้องนะทุกคนวันนี้
ตองได้เรียกเปล่าวะ ตองได้เรียกไหม โอเคมาแล้วนะครับวันนี้มาแล้วนะครับ รอไม่รอดูกันเองนะครับ เสียงผมเบาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงให้อีกนิดนึงนะครับโอเคประมาณนี้จะไม่เบาแล้วนะครับ เนาะ ไม่เบาแล้วใช่ไม่เบาแล้วใช่ไหมครับสไลด์สูงสุดแล้วก็ยังไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าเสียงไม่ออกเสียงไม่ออก
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนครับ
เสียงไม่ออกนะครับ
เย็นไปฝนตกเฮา
เดี๋ยวผมย้ายไลน์กลับก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคครับ
ฮะ ถึงฝนจะตกเราก็อยากจะบอกว่าเราไม่ได้รักใครง่ายๆนะ เรา เรา เนี่ย เราอยากจะบอกทุกคนว่าเราไม่ได้รักใครง่ายๆนะ เข้าใจไหมป้อน อยู่ในเพลง เอาในเพลง
ฝนตกเหรอ ฮะ
เอาฝนมาด้วย
ดวงเพชรเก็บเลยครับ บอล
โอ้โหอันนี้คือ
บอลบอลเก็บกล้องเลยครับฝนตกไปไหนอ้าวเก็บกล้องเลย
เหล่าบรรดาวี ไอพี เนาะ
เอาไว้กล้องให้หมูกล้องเดียว
อาเจทั้งหลาย
ตองเก็บเลยครับ เอาลบล้นเลยบอลเก็บเลยครับ
นอนหลับเมื่อกี้
เก็บเลยครับเร็ว อะไร
ขอซาวสักเพลงหนึ่งนะ
หนาวเก็บเลยครับหนาวหนาวเก็บเลย
โอเคไหมนะ
เอาของลงเลยเอาเอาสายแหวนใต้ทอดเลยครับเก็บเลยครับ ไม่คุ้ม เออรอทรงอ๋อไม่มีลมใช่ปะล่ะ ไม่มีลมไปหลบไปหลบในนู้นเลยไปหลบในไปหลบในตรงนู้นเลย ไปหลบนู้นอ่ะเต็นท์หลังนู้นก็ได้
โอ้ยเหรียญซะเป็นยังไง
ไอ้บอลบอลเอากล้องเก็บเขาแล้วก็เอาปลั๊กเนี่ยมาคุมปลั๊กเขาดิคุมปลั๊กที่หมู่เขาเลยช่วยกันหน่อยดิหนาวเอากล้องลงเลย เอากล้องเก็บเลยครับไม่ใช้กล้องเดียวพอเก็บกล้องเรามาช่วยตรงนี้หน่อย เร็วๆได้มาช่วยจะเอากล้องเข้าร่มเร็วๆดิจะได้มาช่วยกันตรงนี้หน่อย
เอาซะเพลงเอ่อให้เต๋าเฮา
โลกทั้งใบ
ไปครับไปครับ เราไม่ได้รักใครง่ายๆ